สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา รับชมนะเอ่อทดสอบนะครับ D-Max นะกับยาง HANKOOK DYNAPRO AT ทู นะกับทางลื่นๆแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็จะมาทดสอบเอ่อยางดูนะว่ามันจะสลัดโคลนดีหรือเปล่านะนี่สำหรับใครที่จะ เอ่อ กำลังจะเลือกเปลี่ยนยาง เอ ที นะ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบขำๆนะไม่ได้ทดสอบจริงอะไรมากมายขนาดนั้นนะนี่ นี่ก็คันนี้ก็ใส่ยาง Hankook นะขนาดยางสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะนี่กับทางลื่นๆนะพอดีเราได้เคลียร์แปลง นะแล้วก็ถม เอ่อเป็นรอยรอยรอยถมรอยไถอะไรพวกนี้ด้วยนะรอยกวาด นะดินมันก็จะเละๆนะพอดีฝนตกด้วยนะก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายคลิป ทดสอบยางนะครับดูว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะนี่ เส้นทางก็จะเละๆนิดหนึ่งนะนี่ ก็เป็นการทดสอบยางคร่าวๆนะ ไม่มีอะไรมากมายนะดูที่ว่ามันการสลัดโคลนเป็นยังไงนะ สงสัยต้องตั้งกล้องฝั่งนี้แล้วแหละ แม่เจ้าโชเฟอร์ก็ไม่ ไม่มา ขับให้ด้วยนะเอ้า มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงสักยก ก็รอบแรกจะเปิด traction control นะนี่รุ่นนี้มี traction นะ โอเคเดี๋ยวดูกันเป็นไง ถ่ายแล้วมา ขับเองนะแม่เจ้า พอเราดังแล้วจะใช้เวนนี่ ครับนี่ก็เมื่อกี้ก็ลองมาแล้วนะเมื่อกี้ผมลองเกียร์หนึ่ง นะ เกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็เปิด traction control นะระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ไปไม่ได้นะไปไม่ได้ นะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะเข้าเกียร์สองแล้วก็เปิด traction ก็ไปได้นะเมื่อกี้ นะไปได้ ถ้ากระแทกแรงๆก็ไปได้เลยแต่ถ้าเกียร์หนึ่งเนี่ยมันไปไม่ไหว นะเกียร์หนึ่ง traction control ไปไม่ไหวนะย้ำก่อนนะตัวนี้เป็นขับสองนะขับสอง นี่ ถ่ายไงมันกว้างๆดีวะเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเราลองปิด traction control นะ หรือว่าปิดระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ดูที่ว่ามันจะฟรีทิ้งขนาดไหนไปได้หรือเปล่านะ ทางแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันต่อแม่เจ้า โอเค นะแม่เจ้า ก็คือปิด traction control นะครับ โอ้โห ขึ้นง่ายเลยเกียร์หนึ่ง เมื่อกี้ลองเกียร์หนึ่งแล้ว ก็ลองปั่นดูใช้ เอ่อ เอ่อ ไม่ได้เร่งรอบอะไรมากมายนะ ก็ไปได้นะครับ ทางลื่นๆแบบนี้นะนี่ นี่ดู ลื่นๆเละๆแบบนี้นะครับนี่ แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปเล่น <laughs> ไปเล่นในสวนนะ นี่อยู่ใกล้บ้านนะครับนี่ เรามีรถลากพร้อมนะครับ ก็ทดสอบกันได้นะ ไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่จะเปลี่ยนยางชุดนี้นะ ก็คือ <coughs> เมื่อกี้ใส่เกียร์หนึ่งนะ ปิดปิดระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะ ก็ไปได้นะ นะกำลังเครื่องมันปลดล็อกเต็มที่มันก็ไปได้เลย นะ เอาเป็นว่าเออใครที่ มองหายางนะแม่เจ้ากูจะได้ได้ตังค์กับยางชุดนี้หรือเปล่า เอาว่าเป็นแนวทางนะสำหรับใครที่จะเอาหายาง เอ ที นะที่ราคาไม่แพง นะ HANKOOK DYNAPRO เอ ที ทู ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ นะ เปลี่ยนยางทั้งทีก็เปลี่ยนเป็น เอ ที เลยดีกว่า <coughs> นะกรณีที่เราไป ไปเที่ยวไปเจอ เอ่ออุปสรรคนะเหมือนที่ลานจอดรถอะไรลื่นๆฝนตกแบบนี้ครับ นะถ้ามียาง เอ ที เนี่ยมันก็จะปั่นขึ้นง่ายนะ ก็คือเราเคยเจอมาตัวแล้วนะก็คือไปเที่ยว ที่งานว่าวอะไรสักอย่างเนี่ยที่สุราษฎร์เขาก็จัดขึ้นนะแม่เจ้ารถติดกันเป็นแถวเลย นะเพราะว่าเขากวาดที่เนี่ยกวาดใหม่ๆแล้วเป็นทรายนะรถจมกันเป็นว่าเล่นเลยนะแต่เรามี ยาง เอ ที เนี่ยมันก็ไปง่ายกว่าเพื่อนนะ นะถ้าเป็นยาง เอ ที นะ เอ ที ก็พอนะไม่ต้องถึง เอ็ม ที หรือว่า เออมันจะมีตัวใหม่ อาร์ ที นะ อาร์ ที ก็ได้นะไม่ต้องถึง เอ็ม ที นะนี่ใส่ใช้งาน นะกรณีที่เจออุปสรรคลื่นๆเลนๆแบบนี้มันก็สามารถผ่านไปได้ง่ายกว่ายาง เอช ที นะ ของเพื่อนนี่จมเป็นแถวเลยของผมไม่จมนะแม่เจ้ามันมันขึ้นอยู่กับเอ่อทักษะของการ การ เอ่อการขับด้วยแหละนะฝีมือคนขับด้วยนะ ยางก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าต้องมีทักษะนะกรณีที่เอ่อติดลื่นๆแบบนี้นะก็แนะนำลองเปลี่ยน ถ้าเกียร์หนึ่งมันหนืดไปนะก็เปลี่ยนเกียร์สองแล้วก็เหยียบให้เต็มที่เลยนะ ถ้าเกียร์สองมันก็ยังไม่ขึ้นลองสับสามดู นะถ้าสับสามยังไม่ขึ้นก็รอรถมันลากอย่างเดียวนะไม่นั้นเดี๋ยวรถเออเปลืองคลัตช์นะเดี๋ยวคลัตช์ไหม นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะลื่นๆแบบนี้เละๆแบบนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้เจอใหม่คลิปหน้า นะ สำหรับวันนี้ก็โอ้โหโคตรเละเลยยังต้องไปล้างรถอีก สวัสดีครับผม